อิหยังตอกบ่พ่อเตี้ย
ลกกาหน้าตาเต็มพี่น้อง
ตอก จักมาให้สี่ร้อยอยู่ พุ่นเด้พุ่นเด้ทางพุ่นดึกมาทางพุ่น เพิ่นได้ตอกแปดร้อยอยู่ หมดแปดร้อยยังเสียวมาให้ ถ้าถ้าแม่นเป็นคนเลือกนี่เอาแม่นก็นั่นเหมือนนี่นี่ ได้
ว่าอันลกง่ายจงไว้ให้แน่เด้ออย่าอย่าเอาเมื่อนี้จากเด้อ
ผู้ ผู้อยู่ข้างทางเลียดดังแตกแล้วเตี้ยผู้หนึงว่าได้ห้าสิบเหรอเตี้ย ผู้หนึงเขาก็ได้เศร้า
ไอ้ญาติกันไอ้ญาติกัน
สามนาทีอะไร
งามคักกา นกคือมันลูกเล่าสองตัว <laughs> ลูกเล่าสองตัวบ่มาลกก่อน
โอ้ยแล้วมือนี่เบิดยังอ้อยห้อยเด้อมือนี้เด้อ อย่าจงมันไว้ อันนี้ดำออกไปพร้อมกันเลย